รายงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ภายใต้โครงการนวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา Innovation for Thai Education ไอ เอฟ ที อี บ้านนักสำรวจสุขภาพเพื่อส่งเสริมสุขภาพ สี่ มิติ ของเด็กปฐมวัยสุขภาพกาย สุขภาพจิต สุขภาพสังคม และสุขภาพปัญญา โดยใช้แนวคิด พี แอล เอ วาย Model ดิฉันนางสาวดวงหทัยตลาดนา ตำแหน่ง ครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านนากระเซ็ง อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง ปัญหาและความเป็นมา ในปัจจุบัน เด็กปฐมวัยประเทศไทยจำนวนไม่น้อยประสบปัญหาด้านสุขภาพที่หลากหลาย ทั้งภาวะโภชนาการที่ไม่เหมาะสม น้ำหนักน้อย น้ำหนักเกิน พฤติกรรมนิ่งเฉื่อยจากการใช้หน้าจอมากเกินไป รวมถึงปัญหาทางอารมณ์ ซึ่งล้วนส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของเด็กในระยะยาว เด็กปฐมวัยเป็นช่วงวัยที่สำคัญที่สุดของการวางรากฐานพัฒนาการทุกด้าน ทั้งทางร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา เป็นช่วงวัยแห่งพลังการเรียนรู้และการเจริญเติบโตของชีวิต การจัดการศึกษาและการพัฒนาเด็กปฐมวัย มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กทุกคนเจริญเติบโตและเรียนรู้ ได้อย่างมีความสุขเพื่อสร้างรากฐานคุณภาพ ชีวิตให้เด็กพัฒนาไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ โรงเรียนบ้านนากระเซ็ง ตำบลอาฮี อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ได้จัดการเรียนการสอนในระดับชั้น อนุบาลศึกษาปีที่ หนึ่ง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากการวิเคราะห์การจัดประสบการณ์ในชั้นเรียน โดยผลการประเมินมาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ในเกณฑ์ที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นผลมาจากการจัดประสบการณ์ในชั้นเรียน ด้านร่างกาย ร้อยละ หนึ่งร้อย ด้านอารมณ์จิตใจ ร้อยละ เก้าสิบหกจุดหกเจ็ด ด้านสังคม ร้อยละ เก้าสิบหกจุดหกเจ็ด และด้านสติปัญญา ร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดสามสาม จากการประเมินมาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย แสดงให้เห็นว่าการพัฒนาการมีแนวโน้มไปในทางที่ดี ผู้พัฒนาจึงนำนวัตกรรม พี แอล เอ วาย Model มาใช้เพื่อส่งเสริมพัฒนาการที่ครบถ้วนและสมดุล ทั้ง สี่ ด้านของเด็กปฐมวัยด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญาให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ผู้พัฒนาจึงได้นำนวัตกรรมสุขภาพ สี่ มิติมาปรับใช้เพื่อส่งเสริมและพัฒนาสุขภาพของเด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านนากระเซ็งให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานระดับชาติ และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย โดยใช้นวัตกรรม พี แอล เอ วาย Model ซึ่งเป็นชื่อย่อที่สื่อถึงการพัฒนาทักษะสุขภาพทั้ง สี่ มิติ ผ่านการเล่นอย่างมีเป้าหมาย โดยแต่ละตัวอักษรมีความหมายว่า P เท่ากับ Physical เน้นการพัฒนาสุขภาพกาย E เท่ากับ Loving Mind ส่งเสริมสุขภาพจิตด้วยกิจกรรมที่ช่วยให้เด็กเข้าใจและยอมรับตนเอง A เท่ากับ Active Social คือการส่งเสริมสุขภาพด้านสังคม ผ่านการเล่นแบบกลุ่มการร่วมมือ การแบ่งปัน และการสื่อสารอย่างเหมาะสม Y เท่ากับ Yearning to Learn เป็นการกระตุ้นให้เด็กเกิดความใฝ่รู้ มีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้สิ่งใหม่
ผ่านกิจกรรมสำรวจ ทดลอง ตั้งคำถาม และใช้กระบวนการคิด
โดยโครงสร้างของ P L A Y Model นี้ถูกนำไปใช้เป็นแกนหลักในการออกแบบกิจกรรมในบ้านนักสำรวจสุขภาพ เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้อย่างเป็นธรรมชาติ สนุกสนาน และสามารถต่อยอดพฤติกรรมสุขภาวะในชีวิตประจำวัน
กระดึ๊บอะมือของฉันนั้นแสนวิเศษ
ในการดำเนินการส่งเสริมสุขภาพ สี่ มิติ ประกอบด้วยกิจกรรมใน สี่ โซนหลักได้แก่ สุขภาพกาย สุขภาพจิต สุขภาพสังคม และสุขภาพปัญญา โดยมีรายละเอียดกิจกรรมในแต่ละโซนดังนี้
โซนสุขภาพกาย
Physical เป้าหมายพัฒนาการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อมัดใหญ่และมัดเล็ก ส่งเสริมการประสานสัมพันธ์ สร้างเสริมความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของร่างกาย ปลูกฝังสุขอนามัยและพฤติกรรมการดูแลสุขภาพโซนสุขภาพจิต Loving Mind เป้าหมายพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ อี คิว ส่งเสริมความมั่นใจในตนเอง สร้างทักษะการเผชิญปัญหาและจัดการอารมณ์ ปลูกฝังความคิดเชิงบวกโซนสุขภาพสังคม Active Social เป้าหมายพัฒนาทักษะทางสังคม ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม ปลูกฝังความมีน้ำใจและรู้จักแบ่งปัน สร้างทักษะการแก้ปัญหาความขัดแย้ง และโซนสุขภาพปัญญา Yearning to Learn เป้าหมายกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหา ส่งเสริมความอยากรู้อยากเห็นและการค้นพบด้วยตนเอง สร้างทักษะการเชื่อมโยงความรู้
การออกแบบการพัฒนานวัตกรรมสำหรับผู้เรียน
โดยใช้วงจร พี ดี ซี เอ เป็นเครื่องมือบริหารจัดการคุณภาพที่เน้นการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง Continuous Improvement โดยมี สี่ ขั้นตอนหลักคือการวางแผนแผน การลงมือทำ Do
การตรวจสอบแชะ
และการปรับปรุง Act
ในครั้งนี้
ผู้พัฒนาได้นำผลการสังเคราะห์ หลักการ แนวคิด และทฤษฎี มาใช้ในการออกแบบแนวทางการพัฒนานวัตกรรม เป้าหมายเชิงปริมาณ ในการดำเนินงานด้านการพัฒนานวัตกรรม ผู้พัฒนาได้กำหนดเป้าหมายเชิงปริมาณอย่างชัดเจน
เพื่อใช้เป็นเกณฑ์ในการประเมินความสำเร็จของการนำนวัตกรรมไปใช้จริงในชั้นเรียน
โดยกำหนด ดังนี้ สองจุดสองหนึ่ง เด็กปฐมวัยที่เข้าร่วมกิจกรรมภายใต้นวัตกรรม P L A Y Model จะมีพัฒนาการด้านสุขภาพทั้ง สี่ มิติสูงขึ้นอย่างชัดเจน โดยร้อยละแปดสิบของเด็กทั้งหมดจะต้องมีระดับพัฒนาการในแต่ละมิติอยู่ในเกณฑ์ ดีหรือสูงกว่ามาตรฐาน หลังจากการเข้าร่วมกิจกรรมเป็นระยะเวลาที่กำหนด
เป้าหมายเชิงคุณภาพ
นอกเหนือจากผลลัพธ์เชิงปริมาณแล้ว ผู้พัฒนาได้กำหนดเป้าหมายเชิงคุณภาพไว้ เพื่อสะท้อนความลึกซึ้งและความเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของผู้เรียนที่เกิดขึ้นจากกระบวนการเรียนรู้เชิงประสบการณ์ ผ่านกิจกรรมที่หลากหลายสอดคล้องกับแนวคิด P L A Y Model ดังนี้ สองจุดสามหนึ่ง เด็กปฐมวัยที่เข้าร่วมกิจกรรมจะมีผลการประเมินพัฒนาการด้านสุขภาพทั้ง สี่ มิติในระดับ ดีเยี่ยมหรืออยู่ใน ระดับสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐาน
โดยแสดงออกถึงความสมดุลทางพฤติกรรม ทัศนคติ และทักษะในชีวิตประจำวัน
สองจุดสามสอง เด็กปฐมวัยสามารถแสดงพฤติกรรมและทักษะที่สะท้อนถึงสมรรถนะสำคัญด้านความสามารถในการคิดวิเคราะห์ แก้ไขปัญหาและตัดสินใจอย่างสร้างสรรค์ซึ่งเป็นผลสืบเนื่องจากกิจกรรมที่ออกแบบในแต่ละโซนของบ้านนักสำรวจสุขภาพ โดยเฉพาะในโซน Y เท่ากับ Yearning to Learn ที่เน้นการเรียนรู้แบบมีเป้าหมายผ่านการลงมือปฏิบัติจริง
การตั้งคำถามและการสะท้อนตนเอง
เจ็บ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 แฟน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 
ประโยชน์ของนวัตกรรม
หนึ่ง ต่อตัวเด็กปฐมวัย นวัตกรรมนี้ส่งเสริมพัฒนาการของเด็กอย่างรอบด้าน ผ่านกิจกรรมที่ออกแบบอย่างสร้างสรรค์ เด็กได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง สำรวจ ทดลอง เล่น และเรียนรู้ร่วมกับผู้อื่นในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ส่งผลให้พัฒนาได้ทั้งด้านร่างกาย การเคลื่อนไหว กล้ามเนื้อ สุขนิสัย จิตใจ ความมั่นใจ กล้าแสดงออก
สังคม การแบ่งปัน ทำงานร่วมกัน
และปัญญา ความคิด การตั้งคำถาม การทดลอง
สอง ต่อครูผู้สอน
ครูมีแนวทางที่ชัดเจนในการออกแบบกิจกรรมที่สอดคล้องกับหลักสูตร สามารถประเมินพัฒนาการได้อย่างเป็นระบบ เข้าใจธรรมชาติของเด็กมากขึ้น
และมีแรงจูงใจในการพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ
ตลอดจนสามารถสร้างและเผยแพร่นวัตกรรมได้อย่างภาคภูมิใจ สาม ต่อสถานศึกษาช่วยยกระดับคุณภาพของโรงเรียนให้โดดเด่น และเป็นแนวปฏิบัติที่ดี Best Practice ที่ถ่ายทอดและขยายผลได้จริงทั้งในระดับเครือข่าย
ส่งเสริมความร่วมมือในองค์กร
เกิดการทำงานเป็นทีมเพื่อเป้าหมายร่วมในการพัฒนาเด็กปฐมวัย สี่
ต่อชุมชนและครอบครัว สร้างความร่วมมือระหว่างบ้าน โรงเรียน และชุมชน
ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม เข้าใจพัฒนาการเด็กมากขึ้น
ผลสัมฤทธิ์หลังใช้นวัตกรรม ผลการประเมินระดับการศึกษาปฐมวัย
ผลการประเมินระดับการศึกษาปฐมวัยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง จำนวน หก คน ด้านร่างกายร้อยละหนึ่งร้อย
ด้านอารมณ์จิตใจร้อยละหนึ่งร้อย ด้านสังคมร้อยละหนึ่งร้อย และด้านสติปัญญาร้อยละหนึ่งร้อย ชั้นอนุบาลปีที่สองจำนวน
หก คน ด้านร่างกายร้อยละหนึ่งร้อย ด้านอารมณ์จิตใจร้อยละหนึ่งร้อย ด้านสังคมร้อยละหนึ่งร้อย และด้านสติปัญญาร้อยละ
หนึ่งร้อย ชั้นอนุบาลปีที่สามจำนวน สี่ คน ด้านร่างกายร้อยละหนึ่งร้อย ด้านอารมณ์จิตใจร้อยละหนึ่งร้อย ด้านสังคมร้อยละหนึ่งร้อย และด้านสติปัญญาร้อยละหนึ่งร้อย
ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่านวัตกรรมนี้จะเป็นประโยชน์ และสามารถนำไปปรับใช้ในบริบทอื่น ๆ ได้อย่างเหมาะสม
ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ